ส
เอาไว้
วัสดีค่ะก็ในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงของดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนจะเกี่ยวกับสีสันของเสียงดนตรีนั่นเองนะคะ ซึ่งดนตรีของเราเนี่ยก็คือดนตรีไทยของเราเนี่ยมีมากมายหลายแบบมีมากมายหลายประเภทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงของเครื่องดนตรีก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยเขาแยกแต่ตามแต่ละประเภทอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่10นะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่10ประกอบการเรียนไปด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ยกมือถามโอเคไหมคะ ในเรื่องนี้นะคะ
หาดนตรีก็ไม่
ของสีสันของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะเครื่องดนตรีไทยเป็นเครื่องดนตรีที่คนไทยคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองค่ะ วิธีการเล่นและเสียงที่แตกต่างกันนะคะ มีวิธีการเล่นและเสียงที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ประเภทได้แก่ 1ประเภทดีด 1ประเภทดีด 2ประเภทสี 3ประเภทตี แล้วก็4ประเภทเป่าโอเคไหมคะ จะแบ่งออกเป็น4ประเภท ได้แก่ดีด สี ตี แล้วก็เป่านั่นเองนะคะ อันนี้คือประเภทของเครื่องดนตรีไทย จะแยกตามลักษณะ ไปดู เดี๋ยวเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ ตอนนี้มีเสียงแทรกเข้ามาด้วยนะลูก ปิดไมค์ก่อน โอเคนะคะไปดูเครื่องดนตรีไทยประเภทแรกก็คือเครื่องดนตรีไทยประเภทดีดนะคะ ประเภทนี้การเกิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทดีดจะเกิดเสียงได้จะต้องใช้นิ้วหรือวัตถุดีดลงไปที่สายของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมา ลักษณะเสียงก็จะมีลักษณะที่ดังก้องกังวานแล้วก็ไพเราะน่าฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประเภทดีดจะทำให้เกิดเสียงได้โดยวิธีการดีดนั่นเองนะคะ จะใช้นิ้วหรือวัตถุนะคะ ดีดลงไปที่สายนั่นเองนะคะ ไปดูเครื่องดนตรีประเภทดีดมีอะไรบ้างนะคะ 1 จะเข้นั่นเองนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายจระเข้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่จระเข้นะ อันนี้เรียกว่าจะเข้ วิธีการเล่นจะเข้ก็จะใช้ไม้นะคะ เขาเรียกว่าไม้ดีดจะเข้ ดีดลงไปที่สายที่อยู่บนตัวจะเข้นั่นเองนะคะ ก็จะเกิดเป็น
ตูเดม
เสียงของเครื่องดนตรีออกมานั่นเองนะคะ วิธีการเล่นใช้การดีดนะคะ ใช้วิธีการดีดจะเข้จึงจัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนั่นเอง อันนี้เรียกว่าจะเข้นะคะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดเช่นเดียวกัน แต่วิธีการดีดจะใช้นิ้วดีดลงไปบนสายนั่นเองนะคะ บนสายที่อยู่บนตัวเครื่องดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าพิณน้ำเต้านะคะ พิณน้ำเต้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะทำให้เกิดเสียงโดยการดีดลงไปนั่นเองนะคะ มีอยู่2อันนะ 1จะเข้นะคะ 2พิณน้ำเต้าทันไหมคะ เด็กๆทันไหม อันนี้คือเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะ ต่อไปเครื่องดนตรีประเภทสี การเกิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทสีจะเกิดจากการเสียดสีกันของวัตถุนะคะ เหมือนเวลาเราเอามือสีกันแบบนี้ จะได้ยินเสียงไหม จะได้ยินเสียงขึ้นมานะคะ เครื่องดนตรีประเภทนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเกิดเสียงได้ก็ด้วยวิธีการเสียดสีหรือการสีนั่นเองนะคะ ของวัตถุในตัวเครื่องดนตรี เมื่อเสียดสีแล้วก็จะได้ลักษณะเสียงที่เป็นเสียงดังก้องกังวาน หรือไม่ก็มีเสียงที่แหลมนั่นเองนะคะ ไปดูเครื่องดนตรีประเภทสีมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะเรียกว่าซอสามสายนะคะ วิธีการสี อันนี้เขาเรียกว่าคันชักนะคะ อันนี้เรียกว่าคันชัก ส่วนอันนี้เรียกว่าตัวซอนะคะ วิธีการทำให้เกิดเสียงจะใช้คันชักอันนี้สีลงไปบนสายที่อยู่บนตัวซอนั่นเองนะคะ ก็จะเกิดเป็นเสียงขึ้นมานะคะ อันนี้เรียกว่าซอสามสายเป็นเครื่องดนตรีประเภทสี ต่อไปเรียกว่าซอด้วงเหมือนกันเลยค่ะ
กระด้วง
ใช้คันชักสีลงไปที่สายที่อยู่บนตัวซอนะคะ ก็จะเกิดเป็นเสียงของเครื่องดนตรีขึ้นมานะคะ อันนี้เรียกว่าซอด้วงนะคะ อันนี้เรียกว่าซอสามสาย สองอันนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร ตอบคู่ สองอันนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภท
สี สี ส
สีี โอเคนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี ต่อไปเครื่องดนตรีไทยประเภทตีนะคะ เครื่องดนตรีประเภทนี้จะเกิดเสียงโดยการกระทบกันของวัตถุเหมือนกับมือของเรานะคะ เวลาอยู่แยกกันเกิดเสียงไหม ไม่เกิด แต่เมื่อเวลาทำไมตีลงมาจะทำให้เกิดเป็นเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีประเภทนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเกิดเสียงได้โดยวิธีการตีหรือกระทบกันของวัตถุชนิดต่างๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้โลหะหรือหนังสัตว์นะคะ ลักษณะเสียงก็จะเกิดเป็นเสียงที่ดังแล้วก็หนักแน่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเอง ไปดูเครื่องดนตรีประเภทตีมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรียกว่าระนาดเอกนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี วิธีการตีตีอย่างไรก็จะใช้ไม้นะคะ เขาเรียกว่าไม้ตีลงไปบนผืนรางระนาดนั่นเองนะคะ ตีไปบนผืนระนาดก็จะเกิดเป็นเสียงดนตรีขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าระนาดเอก วิธีการตีต้องใช้ไม้นะคะ ถ้าใช้มือตีจะไม่เกิดเสียงนะ ต้องใช้ไม้นะคะ ต่อไป อันนี้เรียกว่าฉิ่งนะคะ วิธีการตีจะใช้ฝาฉิ่งตีประกบกันแบบนี้นะคะ
ชิง ชิง
คล้ายๆการปรบมือนั่นเอง จะมีลักษณะเสียงที่ดังฉิ่งกับฉับนั่นเองนะคะ ตัวฉิ่งจะทำมาจากโลหะนั่นเองนะคะ ก็จะมีเสียงค่อนข้างดังแล้วก็แหลมนั่นเอง เป็นเครื่องประกอบจังหวะนะคะ ต่อไป อันนี้ลูกสังเกตซิว่าทำมาจากอะไร สังเกตซิทำมาจากอะไร ไม้ใช่ไหมคะ
ไม้
เครื่องดนตรีอันนี้ทำมาจากไม้ มีชื่อว่ากรับนั่นเองนะคะ
ไม้ กลับ
วิธีการตีก็เหมือนคล้ายๆกับฉิ่งเลย ก็คือใช้การตีประกบกันให้เกิดเป็นเสียงนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในการประกอบจังหวะนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี โอเคไหม ไหนใครเข้าใจยกมือหน่อย ผ่านมาแล้วกี่ประเภท ทุกคนเปิดไมค์ผ่านมาแล้วกี่ประเภท ตอบครู
สาม
3 ประเภท
เอ
ประเภทที่ 1คือเครื่องดนตรีประเภทอะไรลูก
สามประเภท
ประเภทที่1
ประเภทสี
ประเภทที่1
ประเภทดีด
ดีด
ตี
ประเภทที่2 ประเภ
ตี
ท
สี
ตี
นี้แล้วก็ประเภทที่3คือประเภทตีนะคะ
ต
ต
ใครไม่ทันดู
ี
ี
ในหนังสือประกอบตามหน้าที่10กับ11นะ ต่อไปประเภทสุดท้าย อันนี้เรียกว่าประเภท
เป่า
เป่าถูกต้อง
เป่า
ค่ะ
เป่า
ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการเป่า เกิดจากการใช้ลมนะคะ หรือการบังคับลมให้ผ่านเครื่องเป่าหรือเครื่องดนตรีเป่านั่นเองนะคะ ก็จะเกิดเป็น
เอ๊ะบะหมี่เรือร้านนั้น
ขึ้นมา ไปดูเครื่องดนตรีเป่ามีอะไรบ้าง อันนี้เรียกว่าขลุ่ยนั่นเองนะคะ หรือขลุ่ยเพียงออนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าวิธีการทำให้เกิดเสียงก็คือจะใช้ปากนะคะ เป่าผ่านลำป้องขลุ่ยนั่นเองนะคะ จะเกิดเป็นโน้ตดนตรีโดยการใช้นิ้วปิดเปิดรูที่อยู่ตรงนี้นะคะจำนวน7รูนะ ใช้นิ้วเปิดปิดรูเพื่อให้เกิดเป็นเสียงของโน้ตดนตรีนั่นเองนะคะ วิธีการเป่าก็จะใช้ปากเป่าแล้วก็ใช้ลมนะคะ ผ่านออกมาผ่านเครื่องดนตรีนั่นเอง ต่อไปอันนี้เรียกว่าปีในนะคะปีในจะแตกต่างจากขลุ่ยตรงมีลิ้นนะคะ
สี่ใน
อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นปี่นะคะ วิธีการเป่าจะเป่าผ่านลิ้นปี่นะคะ เหมือนกันเลยใช้ลมเป่าผ่านเครื่องเป่านะคะ แล้วก็ใช้นิ้วในการเปิดปิดรูเพื่อให้เกิดเป็นเสียงของดนตรีขึ้นมานั่นเองนะคะ ขลุ่ยจะไม่มีลิ้นเห็นไหมคะ สังเกตเป็นปล้องยาวๆ ส่วนปีจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้โอเคไหมคะ แต่เป็นเครื่องดนตรีประเภทเดียวกันก็คือประเภท
เป่า
เป่าถูกต้องค่ะ สรุปได้ว่าเครื่องดนตรีไทยของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1 ประเภทดีด 2 ประเภทสี
เพศสี
3 ประเภทตี
เพศสี
แล้วก็ 4 ประเภทเป่า ซึ่งแบ่งออกตามลักษณะการเล่นของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 12คนเปิดไปหน้าที่ 12แล้วเจอไหมคะ ทุกคนเปิดหน้าที่ 12 เร็ว เดี๋ยวรอเพื่อน เจอยัง เจอหน้าที่ 12 หรือยัง
ยังไม่เจอ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ไม่เกี่ยวไปเดี๋ยว
เจอไหม เจอหน้าที่
เจอแล้วครู
โอเค ใครเจอแล้วยกมือขึ้น โอเคค่ะ เอามือลงนะคะ เดี๋ยวเราดูตามพร้อมๆกันในหน้าที่ 12 โอเคไหม เจ้านาย เจอเปล่าหน้าที่ 12 โอเคนะ เรามาดูค่ะ แหล่งกำเนิดของเสียงดนตรีนะคะ ในนี้จะมีมากกว่าที่เราเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูตามไปแต่ละชนิดนะคะ และเดี๋ยวเราช่วยกันตอบว่าแต่ละชนิดอยู่ในประเภทอะไรนะคะ เอาไปดูอันแรก ระนาดเอก ทุกคนเห็นระนาดเอกหรือไม่
เห็น
เห็นนะ เครื่องดนตรีชนิดแรกทุกคนเปิดไมค์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะคุยกันแล้ว โอเค
เห็นนะคะ
อันแรกนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าระนาดเอก ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
เปิด
ตี
เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ
ตี ต
ใช้อะไรตีลงไป
ี
ใช้มือหรือใช้ไม้
ไม้ ไม้
ใช้ไม้นะคะ ตีลงไปบนรางระนาด
ยาย
ผืนระนาดนะ
มาสองค่ะ
ต่อไปภาพถัดมาค่ะ เป็นภาพของชิง วนมาทางขวามือนะ ชิงเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
ตี
เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะทำมาจากโลหะนั่นเองนะ ต่อไปค่ะภาพต่อไป ปีใน
อะไรนะ
เจอปีในไหม
ที่ไหน
ปีในมีลิ้นหรือไม่มีลิ้นนะปี
มีลิ้น
มีลิ้นใช่ไหมคะ ปีในเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
เป่า
เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า ต่อไป เพียงอ เจอเพียงอไหม เจอเปล่า
เอา
เพียงอเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
เพศเป่าค่ะ
ประเภทเป่ามี
ประเภทเป่า
คะ มีลิ้นหรือไม่มีลิ้น
ค่ะ
ไม่มีลิ้นโอเค ถัดมาค่ะระนาดทุ้ม ลักษณะคล้ายระนาดเอกแต่เสียงไม่เหมือนกันระนาดทุ้มเป็นเครื่องดนตรีประเภท
จะไอ้แค่นั้นพิมพ์ไม่ได้ จะไอ้แค่นั้นต้องพิมพ์ไม่ได้
เหมือนระนาดเอกเลยประเภทอะไร
ตี
ประเภท
ตีจ้า
ใช้ไม้ตีลงไปนั่นเอง
โอเคนะ
ภาพถัดมากลองแขกมันไหมคะกลองแขก กลองแขกหน้ากลองจากด้วยหนัง เครื่องดนตรีอันนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
ตี
กลองค่ะจำไว้เลยขึ้นต้นด้วยกลองมักจะเป็นประเภทตีนะคะ แต่กลองแขกวิธีการตีจะใช้มือในการตีลงไปที่หน้ากลองนั่นเอง ต่อไป
ต้องเรียนไหมจ้า
เป็นเครื่องดนตรีประเภท
สวัสดีครับคุณ
ตี
โทอยากกระโดด
เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใช้ไม้ในการตีนั่นเอง ต่อไปฆ้องวงลองเดาซิว่าฆ้องวงเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร
ตี
เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี
สวัสดีครับผมจะโทอยากกระโดดอยากกระโดด
ต่อไป
อยากโดนเทงโอ้โหลงเวียนเฮ้ยเฮ้ยอยากขอบคุณลูก
กลองยาวเครื่องดนตรีประเภท
สวัสดีครับผมโอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดน
ประเภทตีเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นภาพของเครื่องดนตรีอะไรตอบครูหน่อยเร็ว ถัดจากกลองยาว
ซอสามสาย
ซอสามสาย
สาย
เป็นเครื่องดนตรีประเภท
สี
สีโอเคซอด้วงล่ะ
สี
สี
ซอด้วงก็เป็นประเภทสีเหมือนกันนะคะ ต่อมาพิณน้ำเต้า
สี
พิณน้ำเต้าเป็นประเภทอะไร ประเภทอะไร ประเภทอะไร เป็นประเภทดีดถูกต้องไหมคะแต่เวลาการดีดใช้นิ้วดีดลงไปนั่นเอง
ดีจะเปิดไมค์ให้ลูก
ภาพถัดมาจะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภท
เอาแม่เอาจากห้องเนี้ย ไม่ช่วย
ดี
ดีดใช้อะไรดีดลูกใช้มือหรือไม้
เจ้าไอ้แค่ก็วิ่ง
ไม้ดี
ใช้ไม้ดีดจะเข้นั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายกรับ
สวัสดีครับผมแซคแบ็คโฮ อยาก
อยาก
เป็นเครื่อง
จะลงอยาก
โชว์
ดนตรีประเภท
เบา
โดนนอนแกงอยากแม่แขกมองวิ่ง
ประเภทอะไรประเภทอะไรเร็ว
เบา
เดี๋ยวทุกคนต้องตีอบคำถามนะตี
ป ตี เอ
ทีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้เด็กๆเลือกเครื่องดนตรีที่ตนเองชอบมา1ชนิดในหน้า 12 จากนั้นให้เด็กๆบอกชื่อเครื่องดนตรีพร้อมกับประเภท เช่น ถ้าสมมุติครูเปียโนเลือกชิงครูเปียโนก็จะตอบว่าเลือกชิง เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละคนนะคะ ทุกคนจะได้ตอบคำถามเหมือนกัน เริ่มคนแรกที่ยังไม่ได้ตอบให้ปิดไมค์
ไม่ได้แล้วอ่ะไม่เสียงไม่มีแล้วอ่ะ
ที่พูดอยู่ไม่เห็นเห็นเลย
เปิดไมค์เฉพาะคนที่ตอบนะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละคนนะคะ ตามเรียงลำดับตามหน้าจอของครูเปียโนนะ เรียงลำดับจากหน้าจอของครูเปียโน คนแรกเลย เต้เต้ครับ คนแรก
ครับ
เต้เต้เต้เลือกเครื่องดนตรีอะไร เต้เต้เลือกอะไรลูก
ต่อด้วง
ต่อด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภท
สี
สีเก่งมากต่อไปฟลุกครับ
นอนแม่รู้แต่ ห้องนอนตอบเลขสององงองู
เลือกอะไรลูก
ลูก
ทีใน
ก็นออนอ
ปี่ในเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ปะ เป่า
เป่าถูกต้อง ต่อไปกิฟครับ กิฟเลือกอะไรลูก
มันนี่หนูเขียนแม่แกของ อี ไปจบกัน
อะไรนะครับ กราบเป็นเครื่องดนตรีประเภท
เร็วแม่รู้แล้วอันนี้โต๊ะนั่งโต๊ะแต่งหน้าลูกเลข12ตรงนี้หน่อยี
ต ต่อเก่งมากต่อไปเกรซ
แม่เรียนจนจบแล้วเลยตอบนะ ตอบครับอีกนิดเดียว
เกรซเลือกอะไรลูก
เลข12ครับอันนี้คือเลือกโต๊ะแต่งหน้า
ไม่ได้ยินเสียงเกรซเลย
อ๋อ
เกรซเลือกอะไรครับ ฮะ ปี่ในเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตอบยัง ต่อไปอันนี้ห้องอะไรครับห้องครัว
เป่าเก่งมากต่อไปไตเติ้ล
ห้องครัวเขียนเสร็จแล้วก็ขีดค่า เขียนเสร็จแล้วก็ขีดค่าเสร็จ เรียบร้อย
กองแขก
กองแขกเป็นเครื่องดนตรีประเภท
มือ
ตอบไปเริ่มเสร็จแล้วตอบก็จะได้พักแล้วเนี่ย
ประเภท ประเภทอะไร ใช้มือทำไม ใช้มือทำไมใช้มือทำไม เอาเร็วๆตอบก่อนเป็นเครื่องดนตรีประเภท เอาแล้ว
โอ้ย
ประเภทอะไรทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการทำไม
ยังเว้ย
เอาแล้วเพื่อนตอบได้ว่า
ผมเล็กวัดเธอ
กลองแขกเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ต
ตี
ี
เออแสดงว่าไตเติ้ลไม่ได้ฟังครูสิเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะใช้มือตีลงไป
กองแขก
ต่อไปใบเตย ใบเตยเลือกอะไร
กองยาว
กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภท
เรื่องต่อไป
ตี
ต
ตัวต่อไป
ีเจนนา
อ่ะ
เจนนาเลือกอะไรลูก ไม่ได้ยินเจนนาคุณครูไม่ได้ยินเจนนาเลย ฮะ
ชิง
ขิงเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตี
ตีต่อไปเจ้านาย เจ้านายเลือกอะไร เจ้านายเปิดไมค์ เจ้านายเปิดไมค์หน่อย
กองวางครับ
ฮะเลือกอะไรนะลูก
กองวางครับ
ของวงเป็นเครื่องดนตรีประเภท
กองยาวครับ
อ๋อเลือกกลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตี
ตีเก่งมากต่อไปพรีม พรีมเลือกอะไรลูก
ตี
กองยาวค่ะ
กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตีค่ะ
ชม
ตีต่อไปผู้
ไป ใส่ กางเกงแล้วโชว์ตูดใส่กล่องดิ
ผู้เลือกอะไรครับ
ต่อด้วง
สอด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภท
เอ สี่
สีนานา นานาเลือกอะไร
ชนะเอกค่ะ
นาเอกเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตีค่ะ
ตีต่อไปอลิสอลิสเลือกอะไรลูก
กองยาว
กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ตี
ตีต่อไปไมมิน
หุ่นเพียงอ ค่ะ
อะไรนะคะ
อ ลงพี่ลงพี่ลง
ไอมินพูดดังๆหน่อยลูกคุณไม่ได้ยิน
ค่ะ
อะไรนะคะ
ขลุ่ยเพียงออ
ขลุ่ยเพียงอเป็นเครื่องดนตรีประเภท
ขลุ่ยเพียงออ เป่า
เป่าโอเคตอนนี้ทุกคนก็เลือกครบแล้ว ไหนใครยังไม่ได้เลือกไม่มีใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องดนตรีที่เรียนเลือกมาก็มีประเภทที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นแยกได้ออกเป็น4ประเภทได้แก่ดีด ตีแล้วก็เป่านั่นเองนะคะแยกตามประเภทวิธีการเล่นของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละเครื่องดนตรีก็จะมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะโอเคไหมวันนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือ
ลมลม ลม ลม
ใครเข้าใจแล้วยกมือ โอเคนะคะเดี๋ยวเวลาที่เหลือนะคะคุณครูจะให้เด็กๆไปทบทวนความรู้นะคะแล้วก็พักเนาะพักเพื่อรอรับประทานอาหารนะคะโอเคไหม โอเคเปล่า โอเคนะคะ
โอเคครับผ
ก็
ม
ขอจบการเรียนการสอนัเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเตรียมรับประทานอาหารแล้วก็เตรียมเรียนวิชาต่อไปในช่วงบ่ายนะคะ
โอเคคร บ สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ป๊อป